ยามใดสิ้นปีพี่น้องได้เงินหมื่นดิจิตอลแน่นอนค่ะ
สวดๆ แล้วพี่น้อง เงินหมื่นมาแล้ว
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นับได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศ
เดี๋ยวไปล้างหลอดก่อน
โลกค่ะ
เบิ่งเขาเนี่ยครับ
เป็นประเพณีที่รัฐบาลนะคะ
นี่ครับพี่น้อง นี่คือบั้งไฟกือ หรือว่าบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ของทีมงานเทพเวลา นำมาจุด ณ ฐานจุดอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ประจำปี 2567 ครับ ตรงกับแรม 1 ค่ำเดือน 7 ครับ ของทุกปีนะ เป็นบั้งไฟจุดถวายองค์พระมหาธาตุ นี่คือบั้งที่ 2 นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสอดต่อ ต่อสายไฟครับ
เรียนพี่น้องเนาะค่ะว่ามื้อนี้ดีใจได้เห็นบรรยากาศการประเพณีบั้งไฟของพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้มามืดฟ้ามัวดินเนาะค่ะ พี่น้องมักเบิ่งบั้งไฟแฮงเนาะค่ะ น้ำเองก็มักเบิ่งคือกัน เพิ่นก็มีโอกาส
นี่ครับพี่น้อง เปรียบเทียบกับบั้งข้างๆ นะครับ บั้งข้างๆ นี่คือบั้งไฟแสนนะครับ ขนาดท่อ 6 นะพี่น้อง แต่บ่แน่ใจอาจจะเป็นบั้งไฟล้านก็ได้อะ น่าจะเป็นล้านนะครับ ถัดไปนั่น 2 ล้านครับนะ อยู่ใกล้ๆ พี่น้องนี่คือ 10 ล้านครับ ลายธงชาติไทยครับ โอ้โห นะครับ เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำครับ ทีมงานเทพเวลา นะ อึดใจเดียวครับพี่น้อง โอ้
ว่าจะต่อบอลจากรัฐครับ
อ๋อ รถสีลำ
พร้อมแล้วเชิญครับ ในช่างบั้งไฟ 10 ล้าน เทพเวลาเป็นผู้สั่ง
ปาดโธ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ปาดโธ่ บั้งไฟ 10 ล้านพี่น้อง ควนเจ้าของครับ ควนเจ้าของ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวถอยเบิ้งนะครับ นี่ครับโน้มลงมาหลายนะฮะ จอยท้ายไปเอามุมกว้าง เนี่ย ตัวท้ายมุมกว้างให้พี่น้องเมืองน้ำแน่จอย
ถ้าผมตกกระมะก็ต้องขออภัย หมอดู เพิ่นบอกว่าบั้งไฟขึ้นแบบนี้เนี่ย เจ้าของบั้งไฟ
ประจำปี
เป็นคนซื่อตรง ขึ้นตรงขึ้นงาม ขึ้นงาม
อ๋อ
ตรงไปตรงมา
จอยมาคุ้มนะ จอยพ่อตอนนั้นมาคุ้มหน่อย
ไฟโซนนี่ ร้อยถังนะครับ ไฟขนาดใหญ่
สูงไปบ่ เขาจะเอาโดรนไหม อ่ะได้
มันเริ่มอันนี้แล้วบ่
เห็นได้มั้งนั่น เอาจับจังสีมันจะ แล้วก็
เอาไว้อยู่
เอาเออนี่ละเลี้ยงไปเดี๋ยวเขาจะเอาโดรนเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เออเลี้ยงมา กันที่ซุ่มเล่นซุ่มยังกะ
สายไม่กระสุน205 คะแนนผ่านไป
205 คะแนนผ่านไปแล้วค่ะ
ปล่อยลดระดับนิ่ม เบาๆ เจ้าหันหัวพายสิหมายลงคอ
ไป10 ล้านนะคะ
เจ้าจะดี ดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาจะลงป่า
โอ้ยเขาไปไหมแล้วค่ะ เขาไปไหมแล้วค่ะพี่น้อง
257 คะแนน
257 คะแนนค่ะบั้งไฟ10 ล้านค่ะ
อย่าลืมนะครับว่า